เย้วันนี้นะคะทุกคนเราแลกของขวัญกับเพื่อนๆกันวัน christmas ค่ะ ตอนนี้นะคะเราแอบเพื่อนออกมาเพราะว่าเราจะไปซื้อของกันเลย เราไม่มีโอกาสได้ไปที่ไหนแล้ว เราจะต้องรีบไปตอนนี้เลย บัง แล้วทีนี้นะจะทำการ์ดให้เพื่อนๆนั่นเอง เดี๋ยวไปดู after นะคะว่ามันจะออกหน้าตาเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้ว ยางมัดผมมันมีสีสีใช่ไหมจะมีสีฟ้าหนึ่งอันก็จะทำเป็นสีนี้ สีขาวแดงหนึ่งอันก็จะทำเป็นสีแดงนะคะ สีเหลือง แล้วก็สีเขียวครบทุกสีเลย นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็มีของอีกอย่างหนึ่งที่จะเอาไปจับกับเพื่อนๆก็คือ เซตลิปสติกนะคะ นี่นี่สีสวยมาก แต่ว่าเราจะหยิบไปแค่สี่แท่งนะคะ
สวัสดีค่ะ เอลซ่าเองค่ะ คือเมื่อวานเพื่อนมาห้องใช่ไหม ก็เลยต้องแอบไว้ในตู้เสื้อผ้า นี่เอง มาค่ะทุกคน เรามาแกะกัน โอเค มาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นกล่องแรก แกฉันว่านะ เพื่อนมันจะชอบของฉันปะวะ แล้วถ้าเพื่อนไม่ชอบอ่ะ เพื่อนนะ สเปรย์น้ำแร่จ้า ของคิวเพแก อันนี้ดีมากเพราะว่าฉันก็ใช้ ฉันใช้สีเขียว อันนี้สีชมพู มีอีกแต่ว่าซื้อคนละร้าน อันนี้ของบิวเทียมแทเดน นี่ค่ะ ชิ้นแรก ทุกคนชิ้นต่อไปอันนี้คือ ไม่สามารถแย่งกันได้เพราะว่าเพื่อนอาจจะตายได้ มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ มันขยับไม่ได้ด้วยไงประเด็นอะอยากให้ทุกคนเห็นมากอะนี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวฉันจะเปิด ให้ดู ทีละอัน อุ้ย อุ้ยเชี่ยปางกำลังมาห้องปางกำลังมาห้องอ้าว คลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ปางกำลังมาห้องปางกำลังมาห้อง ชี้ชี้ชี้ ทุกคนแต่แดนมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะ ทุกคนมันลำบากมากเลยอ่ะหนูนิ้นทำได้ยังไงอ่ะหนูนิ้นมี object กี่อย่างในการถ่ายคลิปอะอยากจะรู้มากเลยอ่ะฉันมาพร้อมกับมุมใหม่ค่ะทุกคน นี่ มันจะจึ้งสละอึ้งปึ้งปึ้งคือเอางี้ละกันเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งตอนที่สุ่มของขวัญว่ามันคืออะไร เพราะว่ารู้แล้วว่ามันไม่อันตรายแน่นอน เพราะว่าเขาคุมมาแล้วโอเคลองไปเอาของอีกอย่างหนึ่ง สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มาแกะกันอันนี้เราได้มาแล้ว ปึ้ง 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 ทักไปหาทุกคนเลยว่าแบบว่าทำไมคือทักไปหาเพื่อนที่หุ่นประมาณหนูนินอะแล้วทุกคนบอกใส่ได้ใส่ได้แล้วเรามาดูกันว่าหนูนินจะใส่ได้ไหมน่ารักไหม โอเคบ๊ายบาย
นะคะเราเอาของแล้วตกใจมากเลย กล่องใหญ่มาก
13
วันนี้วันที่23พัสดุมาส่งแล้ว เย้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา unbox พัสดุ กล่องนี้คือมันจะได้ยินเสียงไหมนะ มันชอบยิ่งตัดเสียงฉันอยู่ ใครมีวิธีทำให้มันไม่ตัดเสียงบอกฉันด้วยแล้วก็ข้างในเป็น เต่าบิน เอ้ยไม่ใช่ เต่าเหยียบโลก หวังว่าทุกคนจะชอบเต่าเหยียบโลก มันดีมากค่ะสิ่งนี้คือแนะนำมาก ต่อไปกล่องใหญ่ที่สุดตึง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 คือ ป๊อกกี้ ป๊อกกี้รสกล้วยกับช็อกโกแลต หวังว่าทุกคนจะชอบกิน เพราะว่ามันอร่อยนะ ก็อีกสิ่งหนึ่งไปซื้อมา ถุงเท้า เดี๋ยวเราจะมาห่อของขวัญกัน เลขสิ่งนี้ ห่อของขวัญก็คือห่อเต่าบิน วิธีห่อง่ายๆเลยนะคะ กระดาษ A4 ห่อเราจะทำเหมือนแบบ สีขาวๆไม่รู้คืออะไรอะไรเงี้ยห่อไปเลยแบบง่ายๆ เต่าเหยียบโลก ย้ำนะคะว่ามันคือเต่าเหยียบโลก อาจจะดูแบบว่าเรียบง่ายไปหน่อยแต่ว่า ฉันเสียดายเวลาทุกคนแกะกระดาษห่อของขวัญ แล้วก็เลยเอากระดาษ A4 ห่อแล้วก็ผูกโบ เริ่มปฏิบัติการ1แผ่น1ห่อเลยเหรอครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรฉันก็เลยจะทำ อย่างนี้ไป เราก็จะทำอย่างนี้ให้ครบ4อันเลย เพราะฉะนั้น เจอกันตอนทำเสร็จค่ะทุกคน เสร็จแล้วของขวัญ4ชิ้น ฉันตั้งใจทำมาก เจอกัน เพื่อนๆ ถ่าย unbox พัสดุกัน
น่ารักอ่ะตกใจนึกว่า เกือบตัดโดนของแล้วได้เลยแล้วกันเฮ้ยน่ารักอ่ะ ตายละ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราสั่งสี่อันหนอ ลืมว่าเราต้องสั่ง เรามีเพื่อนสี่คนเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปาง หนูนิ้น เอลซ่า ฟ้า สี่คน ครบนี่ น่ารักน่ารักมากเลย อันนี้นะคะ อันที่หนึ่งเป็นลายน้องหมี กระต่าย จัน น่ารักอะน่ารักมากเลยอะดูสิ หูอันนี้ให้เลย อันนี้สวยกว่าที่คิดมากอะอันนี้สวยกว่าในรูปมากๆอุ้ยสีเข้มอะชอบชอบมากเลยอะที่สีเข้มๆอะ อุ้ยน่ารักอะ อ้าว เฮ้ยน่ารักอะ น่ารักมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว แล้วทำไมสั่งมาห้าอันอะแล้วก็จะไปใส่แพ็กเกจจิ้งให้น้องด้วย จะพอไหมเนี่ยดูอ้วนกว่าที่คิดมากเลยตายแหละ กล่องใหญ่กันต่อของคอนวี และสิ่งนั้นก็คือ เฮ้ยเสียนเฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยดูดีดูดีกว่าที่คิดมากเลยอ่ะมันหนักมากอ่ะ เฮ้ยดีใจอะสั่งมาสี่อันนึกว่าสั่งมาห้าอันจะตลกมาก นี่ ไปทำ packaging มาเรียบร้อยแล้ว packaging ติดโบให้น้อง อันนี้จะเป็นแบบโบสั้นๆ กับมีเวอร์ชั่นแบบโบยาวๆเลยเฮ้ยน่ารักอะโบสั้นจะแบบว่าน่ารักน่ารักดูกรุบกริบโบยาวจะดูแบบเรียบร้อยดูสุขุมนุ่มลึก ดูเป็นคนจริงจังกับชีวิต แต่ว่าก็มีมุมน่ารักน่ารัก soft ๆ อยากได้อะอยากได้อะโอเค เดี๋ยวเจอกัน วันจับฉลากเลยนะคะ
ของมาถึงแล้วนะคะ2ชิ้นที่เราสั่งไว้นี่นะคะทุกคน สิ่งแรกของเราคือ <laughs> ซิลิโคนแปะมือถือนี่ เวลาที่เราเป็นวิถี vlog เราก็จะต้องแบบปึ้งและเอาเครื่องไปแปะ เฮ้ยฉันปั่นไหมทุกคนชอบไหมวะชิ้นนึงมันเป็นแบบของน่ารักกรุบกริบนี่น้องจะเป็น ปฏิทินนะคะปฏิทินปี 2026 แบบอันจิ๋วนี่เขามีให้แบบตั้งแต่ 12 เด็กก็คือปีนี้เลยเดือนนี้เดือนสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะแบบทำให้ทุกอันนะวงวันที่ 25 ว่ามันเป็นวันที่เราแลกของขวัญกัน เอาจริงๆมันเหลือแค่5วันด้วยซ้ำนะสำหรับแบบปฏิทินของปีนี้ เป็นปฏิทินจิ๋วที่สามารถพกไปได้ดูว่าวันนี้มีสอบหรือเปล่าเฮ้ยอย่าพูดถึงเรื่องสอบ ก็วันนี้25แล้วเนี่ย เราก็จะได้แลกของขวัญกันแล้ว ซึ่งของเราก็เพิ่งมา แล้วก็มาดูกันค่ะว่าใครเตรียมอะไรมาบ้าง คือถึงแม้ทุกคนจะรู้เฉลยกันหมดแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เลย
ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะที่เราคุยกันมาประมาณ1 เดือน รอเวลานี้เริ่ม
ไม่ได้ยินค่ะตัวเองมาอยู่ตรงนี้
ถึงเวลานะคะที่เรารอคอยกันมามากกว่า1 เดือนนะคะ เพื่อรอคอยวันนี้วันที่เราได้ทำการวางแผนว่าเราจะซื้อของนู่นนี่มาจับกันค่ะ วันนี้มาถึงแล้วโดย dress code ของเราในวันนี้ค่ะ คือสีเขียว
คนไทยผู้เป็นเท่มาก
สีขาว สีเขียว สีดำ และสีแดงค่ะ เป็นสีของวัน Christmas เย้ เป็น snowball
snow เฉยๆอันนี้เป็น tree
เป็น snowball
พวกเราเรา
เรามาชุมนุม
ชุม
เป็นอะไร
กวางเรนเดียร์
สมา
อันนี้เป็นอะไร
ผี
รวมมิตร
เป็นซานตาคลอส
ซานต้า
สื่อสารสาราเลิงอยู่
ไม่เป็นแซนตี้เลยไม่กูเป็นซานตาคลอสถึงเวลานะคะเราไปจับของกันเลยดีกว่าค่ะ
กลางกลม
โอนออกนะคะ หาคนแรกคนร้ายเลย
ฉันคนแรก
อ่ะ
น้องหนูนิ้งคนแรก
คนซ้ายก็วนทางฟ้า
อ่ะคน วนซ้ายคนมาทางนี้อ่ะแล้วนะหนึ่งสอง
ต้องหลับตาก่อนปะวะ
เฮ้ยชุดสีแดงอะ อะไรก็ไม่รู้
อ่ะแกะดู
เฮ้ย สีแดงสีเหลือง
ใช้เลย
อ่านี่นะคะทุกคน
หลับก่อนให้มันถึงคืน
มึงหลับ
เออโอเคโอเคอ่ะ
ก่อนอ่ะให้มันถึงคืนก่อนอ่ะ
อ่ะหลับหลับ
ถามแล้วก็คือเอาเลยแล้วกัน
หนึ่งสองสาม
ทุกคนเอามา
ถุงเท้าน่ารักอะ
I love I love
ใช้เลยใช้เลยใช้เลยขอหน่อยนะ
ใส่เลย มันต้องใหญ่มากแน่ๆเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
Oh my god
ผิดเลยทุกคนหนึ่งสองสาม ไม่ออกวะนะ
มึงกลิ่นหอมมาก
เอาของกูเหรอ
เอา
เอ้า
โห
ทุกสิ่งเหมือนกันหมด
ไม่เราคิดทำไมวะตอนหยิบอะ
นั่น
หนึ่งสองสามยี่ ฉันขอ
โอเคเดี๋ยวเพิ่ง
โอเค
หนึ่งสองสาม
ติดได้แล้วเหรอใส่โทรศัพท์เหรอ
ไว้ค่ะคอนเทนนะ
มาคอนตรง character มาก
หยิบได้ เหมือนกันหมดเลย
ไอติมเวอร์ที่สุดใน
เออกินเลยนะอันเนี้ย
หยิบไปเลยนะอย่าแย่งกัน
ได้
อย่าเพิ่งนะ
ได้
อย่าเพิ่งนะ โอเคหนึ่งสองสาม
อยากจะเอาเรียนแล้วอย่างดีเลย คุณพ่อน่าจะชอบเลี้ยงต้นไม้ด้วย อันนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าได้กันคนละหลายชิ้นมาก อันนี้นะคะเรามีโจทย์ว่าให้ทุกคนคะหยิบกันไปคนละ3โอเคทุกคนหยิบ
ก็เลี้ยงมาให้อย่างนี้
แจกเลย คือเรื่อง
ทุกคนจะชอบไหมนะ
ชอบ เฮ้ย
เอายัง
อยากได้
กรอบแก๊ป
เอายัง
หนึ่งสองสาม
มันคืออะไรอ่ะ หนูนี่เขียนเองอ่ะ25
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยก็อยากได้แบบนี้มานานแล้ว
โอ้โหนี่คือสิ่งที่
มานานแล้วต้อง
หนึ่งตัว คือทำอะไรในกล้องกล้องเห็นหมดนะคะ
หนึ่งสองสาม
อุ๊ยตายแล้ว
ใส่
เนี่ย
คือใส่ได้หมด
เหลือใส่ได้ไหมคะพี่
ใส่ได้ ฉันถามทุกคนมาฉันถามมา6 คนแล้ว ในการประเมินหนูนี่ใส่ได้
อะไรเลย ใส่ก็คือ โชว์ข้างกัน น่ารักชิบหายเลย หยิบเลยค่ะทุกคน
สีเหลือง
นี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้มันมีเสียง
มีเป่าด้วยมีเป่า
ผมใครไม่รู้
ของกูแน่เลย
หนึ่งสองสาม
คืออะไรอ่ะ
ลิปสติก
โอเคหนึ่งสองสามเปิดตา
นี่แหละคือสิ่งที่กูเห็น
เอาดูสิ
มีโบยากับโบซ่านี่แหละที่เขาทา
หนึ่งสองสาม
เออทำไมไม่มีของหนูอ่ะ
แกะก่อน
เป็นการ์ดแน่เลย
ห้ามร้องไห้
ไม่ร้องหรอกไม่มีอะไรน่าร้องหรอกเว้ย
เย้
Merry Christmas สื่อหรือเปล่าสกอตเทป
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
อุ้ย536 วันเลยเหรอ จริง
ใช่ นี่นับเลยนะ นับตั้งแต่วันนั้นเลยนะ
จริงเหรออุ้ย
เฮ้ย
ทุกคนไปก่อนกันเร็ว
โอ้โห
ฟ้ามึงอย่าร้องไอ้ตอนกูเป็นเวรอยู่อย่าร้อง
เออไปอย่าร้อง
เออเดี๋ยวร้องด้วยนะ
อย่าร้อง
อย่าร้อง
ฉันก็มีให้เหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่
อุ้ยจดหมายน้อยล่ะ ตายแล้ว
แบงค์
ตายแล้วน้ำตาเขาว่าเขาไม่อยู่ละ
อันนี้เอาไปหนึ่งอันนี้เองมาอันนี้หนึ่ง
ขอบคุณจ้ะ
เขินอ่ะ
เอ๊ะมา นี่ของปางนะ น่ารักมาก น่ารัก I love
ฟ้ามึงอย่าน้ำตาตกมึงนอนทำไมกูไม่ได้เขียนให้ตัวเลยค่ะ
I love มาก
มาก่อนเร็ว มาก่อนอีกแล้วเร็ว
ทุกคนอย่าทำอย่างนี้
มาก่อนอีกแล้วเร็ว
ทุกคนอย่าทำอย่างนี้
ต้องให้ปะวะ
มึงอย่าทำอย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยยังไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่หมดอีกเหรอ
มันมีกันแค่นี้ไม่ได้หรอ แล้วดูในกล้องใหญ่ดิ
ตายืนอ่ะ
ตีนด้วยประเด็นมันทำไงดีวะ
ตีนใคร
เฮ้ย หนูนิ้งถือไมค์หนูนิ้งก็พูดดี
เออ
เอ้ากูก็ถือไมค์
ขอจบ ขอจบ ขอจบคริสต์มาสปี 2025 เพียงเท่านี้ พวกเราแก๊งไอเต่า ขอจบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
รักทุกคนค่ะ
Have a good year นะคะ
เจอกันปีหน้าค่ะทุกคน